ฝุ่น PM 2.5 คุณผู้ชม อย่างตี้บอกกั๋นแล้วครับว่าต๋อนนี้ทุกหน่วยงานก็ต้องได้มีก๋านเตรียมก๋านฮับมือในก๋านป้องกั๋นฝุ่น PM 2.5 ตางด้านกรมควบคุมมลพิษนะครับ
เจ้า
ต๋อนนี้เปิ้นก็ได้มาเป๋นห่วงนะครับ สำหรับก๋านป้องกั๋น ฝากไว้สำหรับปี้น้องประชาชนนะครับ ว่าควรจะต้องหลีกเลี่ยงตี้มีมลพิษสูง หากมีความจ๋ำเป๋นนะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากป้องกั๋นฝุ่น หน้ากากป้องกั๋นฝุ่นต้องเป๋นแบบ PM 2.5 นะคุณผู้ชม
แม่น
หน้ากากตี้เฮาใส่ต๋อนโควิด อันนั้นเนี่ยก็คือป้องกั๋นโควิด
เจ้า
แต่ถ้าเป๋นฝุ่น PM 2.5 ก็ต้องเป๋นแบบ N95 ซึ่งมันจะหนาแหมน้อยนึ่ง
แม่นเจ้า
จาว่าถ้า N95 หาซื้อยากยังบ่มีเตื้อ หื้อใส่หน้ากากตี้เฮาใส่ต๋อนโควิดเนี่ย สองจั้นซ้อนกั๋น
แม่น
เนาะ ก็จะได้แบบกรองได้แหมน้อยนึ่งนะครับสำหรับ
แม่น
เจ้า เรื่องของก๋านป้องกั๋นฝุ่น PM 2.5 นั่นเนี่ยครับ ก็ต้อง บ่าเดี่ยวนี้คือ ถ้าพื้นตี้ไหนเริ่มมีฝุ่นนัก เพราะช่วงเนี้ย ต๋อนเนี้ยเรื่องของค่า PM 2.5 แต่ก่อนแต๊ๆ นี่เฮาบ่หื้อเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่บ่าเดี่ยวนี้สากลเปิ้นหื้อเป๋น 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เจ้า
มันก็จะต้องแบบตั๋วเลขมันต่ำแหมน้อยนึ่งมันมีความโอกาสเป๋นไปได้ตี้มันจะเกินค่าอี้นะ
แม่น มันก็มีความเสี่ยงอยู่ตี้อาจจะเถิงแบบว่าเกินค่ามาตรฐาน ครับ ตี้เปิ้นก๋ำหนดไว้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้บ่ว่าจะมีค่าฝุ่นอยู่ในระดับใด ก็ต้องฮักษาสุขภาพของเฮาไว้ก่อน อย่างน้อยใส่หน้ากากอนามัย เฮาก็ ครับ อุ่นใจ๋ละ เรื่องของก๋านป้องกั๋น PM 2.5 รวมถึงป้องกั๋นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของโควิด-19 ก็ยังเป๋นเรื่องตี้ต้องระมัดระวังกั๋นอยู่ตวยนะเจ้า
ครับ
ถ้า